เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้านสวยพร้อมอยู่บรรยากาศดีร่มรื่นครับ รอบๆก็ต้นไม้เยอะใกล้ชิดธรรมชาติ มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ไว้จัดสวนหย่อมทำสนามหญ้ากันได้ครับภายในตัวบ้านสวยสะอาดเลยพร้อมอยู่ครับสภาพดีมากไม่ต้องทำอะไรครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงรับแขก1ห้องครัวจอดรถได้ 3-4 คันเลยนะครับ ของแถมก็มีให้หลายอย่างเลยอย่างเช่นปั๊มน้ำถังน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นผ้าม่านทั้งหลัง ห้องครัวใหญ่กว้างมากๆครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานที่ดูดควันก็มีให้พร้อมติดตั้งให้พร้อมเลยครับ บรรยากาศดีบนพื้นที่ 65.3 ตารางวาในราคาเพียง 1,790,000 บาท แปลงนี้อยู่บ้านนาอุดมครับจังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากถนนชยางกูรเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองเข้าออกสะดวกครับเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง บรรยากาศดีครับหน้าบ้านก็มีพื้นที่เหลือ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ